เอาเริ่มอันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องของ รถไถนะครับ B6000 นะครับคูโบต้า รุ่นเก่า นี่หม่องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับนี่ เอามาถ่ายน้ำมันเครื่องกับมันไฮดรอลิกครับ คูโบต้านะครับ B6000 นี่ตัวนี้นะครับ หม่องนี้เป็นหม่องถ่ายน้ำมันเครื่องมันโอ้ดำครับ มันไม่ได้แห้งนะครับมันดำ ประมาณจักลิตรนะ4 ลิตรกว่าเลยมั้งครับ นี่ พระเอกของเฮาไทยนะครับมีหม่องไทยมันเครื่องที่อยู่หม่องนี้ครับ B5000 กับ B6000 นี่บ่คือกันนะครับ มันก็หม่องไทยมันเครื่องก็คล้ายๆกันรูปแบบลักษณะมันก็ คล้ายๆกันครับจังซี่ครับ เอาก็ถ่ายมันเครื่องออกนะครับแล้วก็เอามันเครื่องใหม่ ใส่นะครับของคูโบต้านะครับ <coughs> นี่มันไฮดรอลิก หม่องนี้หม่องเติมครับ นี่ไฮดรอลิกของเรา นะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องครับ ฝาทองมันว่า ตาสร้าง คูโบต้านะครับ ใส่แบบนี้นะครับใส่ตัวนี้เนาะ นี่ SAE นะครับ 15W40 นะครับ API CF นะครับ C ขีด C ทับ SG นะครับตัวนี้ นะตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่กับรถคูโบต้านะครับเฉพาะสูตรคูโบต้าเขาบอกนะครับนี่ ครับอันนี้6 ลิตรนะครับเขาซื้อมา ประมาณ 700-800ประมาณนี้ นี่ตั้มนี่6 ลิตร นะครับเอานี่เติมแล้วนะครับนี่ เติมแล้วเป็นหม่องเติมน้ำมันไฮดรอลิกครับ ระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ นี่ ครับบำรุงรักษานะครับ ตรงนี้ก็เช็คน้ำมัน เกียร์นะครับ กับมันเบิ้งน้ำหม้อน้ำเบิ้ง นะครับเบิ้งดู น้ำมันนี่เบิ้งครับว่าสันขี่บ่ได้ครับ บ่มีน้ำมัน <laughs> อ่ะมันมีหม่องเติมน้ำมันเคียงครับ ก็ลงเดี๋ยวลงช่อง YouTube เฮาถ่ายไปเรื่อยเนาะครับเดี๋ยวสิเปลี่ยนชื่อช่องละ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ ถ่ายเสร็จแล้วประมาณ4 ลิตรมั้งครับ 3-4 ลิตร ประมาณนั้น โอเคครับ นี่เป็นการบำรุงรักษาของรถคูโบต้ารุ่น B6000 นะครับ หม่องถ่ายน้ำมันเครื่องของ B6000 กับ B5000 นี่สิบ่คือกันครับ แต่ว่า หม่องคนละหม่องมันอยู่คนละหม่องครับ แต่ว่าลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ ลักษณะ อ่างหม่องที่ว่าถ่ายน้ำมันเครื่องคล้ายๆกัน ครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ